เห็นหัวค่ำหัวค่ำมันก็เห็น
ใช่แต่ไม่ใช่ตาโล่นะช่วงหัวค่ำน่ะ
อ้าว
นะ
พี่วีออสบอกว่าหิ้วไปหนึ่งใครหิ้วไป หิ้วใครไป
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นในเห็นในคลิปเห็นในคลิปคันเดียวกัน
อ่า
น้าต่ายมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนมาไม่มีคนในรถเลยแต่ตอนกลับมีคนนั่งหลังรถคันนึงจ่าเอ็มไม่เห็น
ไปไปไปบอกมาบอกมาถึงนี่เลย
ไม่เชื่อ
ไม่รู้จักนี่
ไม่เห็นมีภาพเลย
ถ่ายถ่ายไม่ทันเขาขี่เร็ว
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ผมแต่ผมเห็น
ไม่เห็นมีใครมีภาพเลย
เห็นไม่บอก
เห็นแต่ไม่บอก
ไม่กล้าไม่กล้าถ่ายไม่กล้าถ่าย
รถขี่ไวมากเมื่อคืนรถตำรวจ
ไปนอนคอยไปสวรรค์มันเมื่อคืนนี่แม่
ได้ยินเสียงไลฟ์สดอยู่อยู่เอ๊ะตื่นขึ้นมาทำไมวีออสไม่นอน
คนไลฟ์สดอยู่อ่าก็รีบมาอยู่เมื่อคืนพอดีกรีดยางเสร็จ
ก็รอเนาะรอตามข่าว
วันนี้
เราอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ
อันนี้อันนี้ทุกท่านครับสรุปยังไม่ได้นะครับทุกท่านเนาะ
เพราะว่ามีมีงานไง
สามทุ่มแล้ว
รู้ไหมว่าไออะไรนะตรงแถวห้วยมนนมีงานศพเขาอาจจะมาช่วยงานก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะขอแบบ
ขอกำลัง
กลวยแบบนี้เขาเอากลวยมาส่งก็ได้
ขอกำลังเนาะ
ใช่เราอย่าเพิ่งคิดมาก
จากปากน้าต่ายนะครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิ่มประกาศไงเมื่อกี้นี่ไงถ้าจะขอกลวยหรือขอป้ายไฟแบบนี้ก็ได้
หมายจับจะออกครับที่ตั้งหัวข้อหมายจับจะออกวันนี้
ใช่หมายจับ
ใครจะออกใครตั้ง
ใช่ใช่หนูตั้งหัวข้อนี้จริงเออหนูเห็นแล้วหนูไปดูมาแล้ว
หมายจับจะออกอะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเราลุ้นอ่าใช่มันเป็นหัวข้อที่แบบ
ตื่นเต้นครับ
ตั้งไว้
ตื่นเต้นอีกแล้ว
เออเราลุ้นไงเออเราไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใคร
ลุงก็ติดตามสถานการณ์
ลุงได้นอนอยู่บ่ลุงก็ไม่ได้ลุ้น
เราไม่ได้ทำความเสียหายให้กับใครนะคะมันเป็นหัวข้อที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อลุ้นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
แล้วแล้วแล้วลุงคิดยังไงเมื่อคืนนี้
แหละเนาะตื่นเช้ามา
ลุงไปฝ่าพระอินทร์เห็นปะ
สวัสดีค่ะแม่บ้านเขาคงเป็นห่วงลุงนะคะ
นี่นี่นี่ขยะอยู่นี่กับผมเนี่ย
ทำไมต้องด่าเรา
โอ้ยเอามาไว้ทำไมหน้าบ้าน
เมื่อไซเลย
ขนาดไม่มีถุงดำหน้าบ้าน
ต้นน้าต่ายวันเดี๋ยว
เต็มเลย
คุณไม่ใส่ได้ว่า
นั่นลายแล้วมั้งนั่นน่ะ
ว่าแล้วอะไรอ่ะอยู่
อ๋ออันนี้ไม่ทราบขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดสิมาหาลุงครับ
ตำรวจมาไล่นี่ก็บ่จัก
เมื่อพี่น้อง
เอฟ ซี เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ท่านคะตอนนี้ก็ยอดชั่วโมงก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเอเอ็นจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โต๊ะเข้าบ้านหมดเลยมั้งงั้นนะ
โอ้
ตอนนี้ก็ใกล้จะสองชั่วโมงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ
รับไม่ไหวค่ะรับไม่ไหว
ก็มี
โต๊ะน้อยนะคะ
คนอยู่บ้านมะนาวเนาะ
บอกแล้วอยู่
ก็ไปไปไปบ้านเก่านะครับ
เขาอาจจะตำรวจเขาอาจจะมาช่วยงานก็ได้
เออใช่
อ๋อมีงานศพ
ใช่มีงานศพ
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเมื่อกี้นี้
สร้างนิสัยอ่ะควรจะทำ
เขาอาจจะขอกลวยขอไอ้ป้ายไฟหรือว่าอะไร
เพื่อนเก่าค่ะเอา
นี่แหละก็เป็นได้อาจเป็นได้นะความอันนี้ความคิดเห็นนะ
เพื่อนเก่าเหรอครับ
ความคิดส่วนตัว
ความคิดเห็น เรามองในแง่ดีไว้ก่อนไง
ครับรอรอประกเอ้ยรอข่าว
เอฟซีคอมเมนต์เยอะเลยเรื่องอะไร
รอข่าวนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮานะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่
เพราะว่าในหมู่บ้านมันก็เงียบไง ก็เราก็ควรคิดแบบนี้ไง
ก็ลุงดาวอยู่แก้งกอกเสียชีวิตนะเพราะว่าเขาก็ไปตามวัยตามอายุไขเขานั่นแหละเขาแก่แล้ว
เขาก็เป็นคนเก่าแก่เนาะ
จ้าคนเก่าแก่ตั้งแต่
เขาอาจจะ
รุ่น
ช่วยงาน
เหลนพ่อเหลนเหลนของพ่อป้าคำใสนะคะก็เสียชีวิตแล้ว
ไฟมากกระสร้างเนาะครับพี่น้องเนาะ
ขาเบิ้ง
ถ้าเบิ่งเอานะครับคอยสิบ่ว่าไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องคอยก็บ่รู้จักคือกันนะครับ <laughs> จักเคยคอยบิวว่าจังไดนะครับ <laughs> นะครับผม
เอ้ยคิดบิวครับเรื่องมันขึ้นนี่
อ่า
เจ้ามาอย่างแต่เสาแท้บัดนี้มันขึ้นนะบ่หูเรื่องหูเล่าอย่างนั้นเขามาแต่เสานี่มาถามนักข่าวดาวครับข้าวเขาเจ้า
จะเอาไม้ทองคำไปให้ลุงค่ะพ่อเอา
ข่อยอยากฮู้อยู่เจ้ายืนอยู่หม่องใดเมื่อคืนนี่ข่อยก็ขับรถผ่านขี่รถผ่านนี่สองรอบ
เจ้าคือบ่ซ่อนข่อย
บ่เห็นเจ้าเจ้าไปยืนอยู่ว่างได้
ฟังตัวฟังตัว
เจ้าคือบ่ซ่อนข่อย
อ้าว
เขาเราซุ่มอยู่เนาะโอ้ยเขาเป็น
ส้นจังใดขันส้นปุ๊บนี่ขันส้นปุ๊บนี่หลายคนได้ได้คลิปปัง
เจ้าล่ะได้
เออแต่ข่อยแต่ข่อยได้อัน
ครับผมครับผม
แล้ว
เอาสิทธิ์น้องเจ้าบ่มานำคือว่าเอิ้นสิทธิ์น้องมานำแน่
ข่อย
มาเล่นนำแน่สิทธิ์น้อง
ข่อยก็ให้ซิดน้องขึ้นไล่ส
ว่าถือคักสร้างพงครับผม
สิทธิ์น้องไล่สดอยู่
และซิดน้องอันซิดน้องไล่สดได้เทื่อแรกอ่าก็เลยสิให้ซิดน้องไล่สดเตรียมไว้ให้แล้วล่ะจักสิไล่บ่ไล่ซิดน้องก็เอาใจยาก
เอาว่างได้ก่อนแม่ฮะว่างได้ก่อนไหมหาหาทางทางแม่
โอ้ไม้ทองคำค่ะ โอ้ครับผมโอ้ใช่ละลุงเลย
อืมลองพีน้ำกันหายี่สิบปีที่แล้วนะ
เออ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สองท่านนะคะขึ้นไลฟ์สดใหม่นะคะ
สุรินทร์ยังบ่สุรินทร์เหรอ
นี่เขาว่าไม้ทองคำ
คลิปนี้
เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
นักร้องเหมือนกัน
แม่นเดี๋ยวไม้ทองคำมาให้ด้วย
รอลุ้นรอลุ้น
โอ้ลุงได้ทองคำอีกแล้วมือนี่ ฮะ
เดี๋ยวรอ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 ก่อนนะ
ทองคำบ่
นะครับ
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
อ่าลุงจะได้ทองคำอีกนะครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามีเพื่อนเก่านะครับ
เจนบอ
อ่าขอเบอร์ค่ะอ่าสั่งหน่อไม้หกถุงศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สามสามหนึ่งสี่นะครับ เฮ้ย
เดี๋ยวไปโหลดคลิป
หนอ หนอหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ โอ้ยพี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้ววิ่งหาหน่อแล้ว
ทำไมเฮ้ยนี่นะ
ทำไมลุงทำไมลุง
ขอไปทุกท่านนะครับเมื่อกี้ไปยกต้นไม้มานะครับ
หนอหนอ
เมื่อกี้ไปยกต้นไม้มานะครับ
ตกใจตื่นตกใจ
ขอบคุณทุกคนที่มานะครับอย่าลืมกดไลค์
หน่อไม้ เกิดอยู่ ประตูรั่วไหม
ให้กำลังใจนะฮะให้กำลังใจ
เกิดอยู่ถุงไหม
คอยติดตามนะข่าวสารในวันนี้อย่างกระชั้นชิดทุกระยะนะยายจำลองบอกแล้วนะยายจำลองส่งสัญญาณมาแล้วว่า ห้าม
คือบ่มีดินเนาะเกิดได้ยังไงวะ
จำลองย้ำนะครับ เราจะเตรียม
ใครกระพริบตาตกข่าวยายลองบอก
ใช่นะใครกระพริบตาตก
เดี๋ยวจะพี่ตาตกขาวนะ
บิวยังก็ได้เดือดร้อนต้องออกมา
ไม่หยังไม่หยัง
แล้วเงินเออเนี่ยต้องถาม
เอออันนี้อันนี้ก็สายบิวเด้อนี่
ไปถามเจ้าเนี่ยบิวยังก็ได้
สายบิวนี่
ไปรับก็เป็นทุกข์เลยเมื่อคืนนี่ไปถามเจ้าเนี่ย
เอาตรงๆใช่ไหมพี่เสือเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยบิ้วไม่ค่อยปั่นไม่ค่อย
บิวน่าดู
อะไรประเด็น
นะ
พอขึ้นทีหนึ่งก็โอ้โหทุกคนก็จับจ้องมองว่ามันต้องเป็นเหตุการณ์ที่
นั่นมือต้องมาครับ
เป็นจริงๆ
มือต้องมาครับ มือให้นิ่งๆครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ